สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณหวย 2 ตัวชุดเดียวเข้าเน้นๆค่ะกับสูตรนี้ มี 2 สูตรย่อยๆนะคะ สูตรแรกก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่น2ครั้ง บวกหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างค่ะ สูตรที่2นะคะก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆเอาละค่ะ เราก็มาคำนวณดูผลนะคะ2ตัวในงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 8 บวก 0 บวก 0 บวก 6 บวก 8 บวก 9 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ 31 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 1 ค่ะ สูตรที่2นะคะก็จะได้เป็น 8 บวก 0 บวก 6 บวก 2 บวก 8 บวก 1 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ 25 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 5 ค่ะ และเลขเด็ดนะคะ 2 ตัวเลขเข้านะคะ ตรงๆเต็มๆชุดเดียวนั่นคือ 15 ค่ะ ก็เข้าเต็มๆนะคะ ในงวดที่ผ่านมาค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณหวย 2 ตัวนะคะ ในงวดที่ 1 กุมภาพันธ์กันเลยค่ะ ก็คำนวณตามสูตรเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น 3 บวก 8 บวก 8 บวก 3 บวก 5 บวก 5 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 32 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 2 ค่ะ สูตรที่ 2 นะคะ ก็จะได้เป็น 3 บวก 8 บวก 3 บวก 9 บวก 5 และบวก 1 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ 29 ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลข 9 ค่ะ และเลข 2 ตัวชุดเดียวโดดๆเลยนะคะ ที่เราได้เลขเด็ดนั่นคือ 29 ค่ะ ก็รอลุ้นผลนะคะ ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะว่าสูตรง่ายๆสูตรนี้นะคะ จะมีเลขเข้าหรือเปล่านะคะ และนี่นะคะก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ คุณชอบตัวเลขไหนนะคะ หรืออยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย